วันนี้เราจะมาทำลอดช่องสิงคโปร์กันนะคะ
เดจังการ comeback ค่ะทุกคน
ฉันขอสาบแก
ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ
ใช่ค่ะ ต้นตำรับเลยนะคะ ต้นตำรับบ้านลาดกระบัง
ข้างหลังเป็นเพื่อนที่รอชิมนะคะ เชฟอยู่ข้างหลังสามคน
กรรมการสามท่านนะคะ วันนี้
อุ้ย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 
เราก็จะกวนไม่ให้น้ำตาลไหม้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตังเมนะคะ
อืม
อัตราส่วนที่ใช้เป็นสองต่อหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง น้ำตาลสองค่ะ
ลดลดค่าค่ะ ได้ปะ
โอเคได้ละ เดี๋ยวเราก็จะรอ
อันนี้คือตัวอะไรอะน้ำ
น้ำเชื่อม เราจะเอาไว้เป็นตัว เป็นตัวไม่ให้ เป็นตัว เป็นตัวดัด ดัดแป้งลอดช่องนะคะ ไม่ให้มัน
อ๋อ
ไม่ให้มัน ไม่ให้มัน ไม่ให้มันอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไร
อืด เออ เพราะว่าหลังจากลอดช่องหลังจากต้มแล้วเนี่ย แป้ง แป้งตัวแป้งเนี่ย ถ้าเกิดยัง ถ้าเกิดเราเอามาแค่นอกน้ำเย็นเนี่ย ตัวแป้งมันก็จะ ตัวแป้งนอก มัน มันก็ยังจะสามารถอืดได้อยู่ เพราะว่าเราจะต้องแช่ในน้ำ
อืม
ถ้าเกิดเราไม่แช่ในน้ำเนี่ย ตัว ตัวแป้งเนี่ยมันจะเป็นติดกับเป็นก้อนนะคะ เราก็ต้องแช่ แช่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเนี่ยมันจะมีความข้นของมันจะรัดตัวแป้งไม่ให้มันอืดนะคะ
มาสัมภาษณ์กรรมการสามท่านไงคะอันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
อ่านปากนัชชาสิคะ
โอเคค่ะโอ้โหนี่คือแก๊งจันจูนะคะทุกคน ดูนะคะ ฝากถึงน้องๆที่อยู่แก๊งจันจูนะคะ นี่คืออนาคตของน้องๆนะคะ
ค่ะลูกจันจูจันแจค่ะ
ลูกจันจูจันแจด้วย
ใช่ค่ะ ลูกแม่จูพ่อแจจ้า
แซ่บค่ะ นี่คือคณะบรรยากาศคณะของคุณเสา
ตรงนี้คือเราเป็น เราจะทำให้ท่านรู้ว่าที่ไหนที่ไหนก็เข้าครัวได้นะคะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นที่กลางคณะ กลาง กลางที่โล่งแจ้ง หรือจะเป็นตรงนี้ก็ทำได้หมดเลยนะคะ
จะเอาดออินดอก็ได้หมดเลย
ได้หมดใช่แค่มีใจรักทำอาหารก็ทำได้ค่ะ
เออหนึ่งแมท
โอเค
อ่ะรถ
อ่าเนี่ยถือเป็นน้ำเชื่อมที่ดีแล้วนะคะ
อ่า สุดยอดค่ะ
เราก็จะกวนให้มันน้ำมันระเหยไปอีกนิดนึงเนาะ มันจะได้ข้นๆหน่อย เวลามันใส่อย่างนี้ก็แสดงว่าน้ำตาลเนี่ย เราก็เช็คได้ว่าน้ำตาลเนี่ยมันละลายหมดหรือยังเนาะ อันนี้อ่านเนี่ยหมดแล้ว
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำเนี้ยพักไว้ให้มันเย็นนะ เดี๋ยวนะกูลืมสูตรอ่ะ กูจะไม่ต้องต้องใช้น้ำเท่าไหร่ครับนึงนะ กดเช็คแป๊บ
นึกสูตรแป๊บนะคะ
บาง แม่แม่ครัวบางทีก็ลืมเหมือนกันนะครับเพราะแบบไม่ได้เข้าครัวนานนะคะ ก็อันนี้นะคะเนี่ยนะคะ reference นะคะ reference รูปรูป project image นะคะ
อ่า
อันนี้คือ case study อันนี้คือ project นะคะ
ก่อนเจ็กบ้านจะมาเจ็กของกินต้องมาก่อน
จริง วันนี้เราจะมาทำลอดช่องสิงคโปร์กันนะคะ สามท่านนะคะ บอกเลยว่า reference ที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เว็บนะคะ แต่คือ YouTube นะคะลอดช่องสิงคโปร์นะคะ บอกถ้าเกิดใครอยากหา ref ที่ดีเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีช่องนี้ช่องหนึ่งก็คือช่องที่เรียกว่าช่อง Food Tra- Mister Food Travel ช่องนี้ทำอาหารครอบจักรวาล
อ่า เคยดูเคยดู
อันนี้คือแบบเวลาเวลาเชฟเนี่ยเวลาหัดทำอาหารก็หัดจากอันนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือก็ fail ไม่ fail ก็ไม่รู้นะคะ ก็คือแต่ก็คือทำออกมาก็คือไม่เหมือนเขาเลยสักอัน ไม่เหมือนเขาเลยสักอัน ไม่เหมือนเขาเลยสักอันที่ผ่านมา
แล้วกินได้ไหมคะ
กินได้ก็กินไปกินไม่ได้ก็ทิ้งไป ทิ้งไป
ค่อยๆเติมลงไปและคนอย่างเร็วนะคะ ไม่งั้นแป้งจะสุกไม่เสมอกันค่ะ
คนอย่างเร็วแล้วใช้อะไรคนอ่ะ
เดี๋ยวพอเราเลือกแป้งได้เป็นก้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา
ไอ้เฮียลืมของสำคัญ
มือได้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 ไม่เป็นไร
เอามือได้มือได้
มือได้มือได้
อาหารขนมไทยหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นการต้มต้มน้ำน้ำที่จะเอามาละลายแป้งนะคะเพราะว่าตัวแป้งมันเนี่ยถ้าเกิดใช้น้ำเย็นเนี่ยมันจะปั้นเป็นตัวไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
เราเลยต้องต้มน้ำให้มันแป้งเนี่ยมันกึ่งสุกนะคะ เพื่อที่ว่าให้มันเราจะมารีดเป็นแผ่นแล้วก็ตัดเป็นเกาะตัดเป็นชิ้นได้จ้ะ
อืม
นี่ก็รอให้น้ำมันเดือดเนาะ สีที่ใช้เนี่ยก็คือความจริงแล้วเนี่ยก็ใช้เป็นใบเตยนะ แล้วก็เอามาบดแล้วก็มาละลายน้ำแต่ด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่เราเราต้องการ adapt มันง่ายๆเนาะก็ใช้สีผสมอาหารและสำเร็จรูปนะคะ ใช้ครึ่งถุงก็ได้แล้วล่ะ
กล้องก็ทำได้ ลอดช่องก็ทำได้
จริง
ครบ
อีดอกตอนทำครั้งแรกนะกลัวแทบระเบิด
เป็นไง
ทำไม่เป็น เสียแป้งไปถุงเสียเสียแป้งไปครึ่งถุงตอนนั้นอะ
มีประสบการณ์นะคะเนี่ย อุ้ย เคร่งเครียดเลยฝั่งนู้นใช่ได้
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเอาน้ำที่ต้มเนี่ยมาค่อยๆมาละลายแป้งนะ เนื่องจากเราไม่มีเนื่องจากเราไม่มีไม้พายเราก็จะ
ไม้พาย
adapt ด้วยการเอามีดมาใช้นะจ๊ะคือความจริงอะใช้มือได้เลย แต่เพราะว่าน้ำมันร้อนไง
อ่า
ไม่งั้นมันก็จะมาลวกมือเรา แป้งตรงนี้มองเผินๆอาจจะอาจอาจอาจดูว่าเย็นนะแต่เคยจับเนี่ยร้อนร้อนชิบหายร้อนร้อนร้อนบอกร้อนมากร้อนมากร้อนมากมากบอกเลย เราก็จะควรให้แป้งมันพยายามเข้ากันเนาะ เราอย่าเราเราอย่าเทแป้งไปทีเดียวพรวดนะ ไม่งั้นแป้งมันจะมันมันจะผสมกันยากค่อยๆเท
เอ้ย ขนมไทยหนึ่งศูนย์หนึ่ง
รองศาสตราจารย์รองศาสตรารองศาสตราจารย์แต่ไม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 ่ได้จบไม่ได้จบปริญญานะคะรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อีดอกทองกานดาคุณจคนนะคะบอกเลย
มึงด่าตัวเองอ่ะ
อ่ะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะว้าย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 ตาเถน
ลองลอง
อืม เนี่ยแป้งมันก็จะมันแป้งมันจะกึ่งสุกเพราะน้ำมันร้อน แป้งมันเป็นแป้งที่แบบมันสุกง่ายมาก เราก็จะกวนมันโอ๊ยร้อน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 เชียเชียร้อนร้อนร้อน ต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้แป้งมาแล้วก้อนนี้เนี่ยเราก็จะทำการ ปั้นเป็นชิ้นๆนะจ๊ะอุ้ยทำไมติดนี้ไว้ไว้ไว้แอบชื้นว่ะ
นิดนึง
เราก็จะทำการเอามาปั้นเป็นชิ้นนะจ๊ะคือลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยความจริงแล้วเขาเอาจะเอา ไอตัว rolling อ่ะมา roll ให้มันเป็นแผ่นแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆเหมือนอารมณ์ทำ ทำทำเส้นหมี่อะเนาะแต่ทีนี้
อ๋อ
เราไม่มี ตัวม้วนตัวตัวไอ้ลูกลูกกลิ้งเราก็ใช้วิธีการปั้นมือเอาเองนะจ๊ะ
กินได้เหมือนกันค่ะทุกคน
กินได้เหมือนกันจ้ะก็ปั้นทำไอเทีย
แต่ก่อน
มันร่วนว่ะ
ต้องปั้นอีกเหรอใช่ไหม
อืมมันต้องเป็นชิ้นๆอ่ะ
ต้องปั้นดินอีกเอ้ยต้องปั้นปั้นดินเนี่ย
ทำไมมันแตกวะ ว้ายทำไมมันแตกวะ ไม่ มัน ตายแล้ว แห้งไปหรอวะเนี่ย ไม่นะ
ติดตามตอนต่อไป จะมีคนรีวิวนะคะ เงี้ยวเงี้ยว
ประมาณเที่ยงเสร็จแต่เที่ยงแล้ว
ยังไม่เสร็จ ใส่น้ำเปล่าน้ำร้อนนะคะทุกคน ประมาณเที่ยงเสร็จ ตอนนี้เที่ยงแล้ว
ก็ขนมนี้นะคะความจริงแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่ขนมไทยแท้เนาะความจริงมันเป็นขนมของคนจีนอพยพที่มาอยู่ที่มาที่มาอาศัยอยู่ในแถบอินโดจีนแล้วทีเนี้ยเขาก็ใช้เขาคือ
โอ้เสียงเพี้ยน
ถึงไหนแล้วถ้าเกิดถึงเข้ากันแล้วเดี๋ยวจะกลับไป
ไม่แน่คือเราเราไม่แน่ใจนะว่าที่ว่าว่าที่ว่าที่ ที่จีนดั้งเดิมของเขามีขนมแบบนี้ไหมแต่คือรู้เราเราที่เรารู้คือขนมไอ้ขนมเนี้ยมันเป็นขนมที่ แบบเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนละแบบวัฒนธรรมร่วมของจีนกับกับมาลายูคือแบบก็คือเรียกว่าของเปอรานากันเนาะแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดมันก็จะมีขนมเนี้ยที่มาเลด้วยเขาแต่เขาไม่เขาเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าช่องเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากระจัง กระจังนะใช่ก็คือเหมือนกินเหมือนเราเลยก็คือน้ำกะทิเลยแล้วก็กินกับแป้งเนี่ยแป้งแป้งแบบแป้งมันแป้งมันต้มแบบนี้
กระจัง
เนาะ
เพื่อมีความรู้
แต่ทีนี้เขาจะกินกับถั่วแดงกวน
อ่า
ถั่วแดงด้วยแล้วก็ จำไม่ได้พวกธัญพืชอะอารมณ์ อารมณ์คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆเหมือนไอเนี่ยเหมือนเต้าทึงอะ
ข้าวโอ๊ตเหรอ ต
เครื่องเต้าทึงอะคล้ายๆอย่างนั้นอะ
อ๋อ
แต่เปลี่ยนจากใส่น้ำเชื่อมมาใส่เป็นน้ำกะทิแทน
ฟังค่ะ
หนอนน้อย จีเมทเจอได
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
อีสัตว์
แย่กว่าเหรอ
ได้อย่างเงี้ยได้เดี๋ยวต้องเอาแป้งมาครับ ไม่ให้มันติดเขียง
เนื่องจากเมื่อกี้ผิดเทคนิคมันผิดพลาดที่ไหนนะคะทุกคน
ก็
<laughs>
<laughs> เราเรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ
ขำอะไรคะคนนู้นอะ
อะไร
เราจะทำผิดพลาด
โอเคกูผิดพลาดมาชั่วโมงหนึ่งกูผิดพลาดมาชั่วโมงหนึ่งก็ปั้นทำไอเทีย มันรู้ ว้าย ไม่มันแตกวะ
เฮ้ย
อีสัตว์ กูผิดพลาดมาชั่วโมงหนึ่ง
เคยเห็นเปล่านี่ channel ใหม่นะแบมจังการนะ
ทำครัวทุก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 วันศุกร์นะคะทุกวันเสาร์นะคะ
เออ
เสาร์หน้าทำเสาร์หน้าเสาร์หน้าทำมาติดตามกันใหม่มาติดตามกันได้นะคะ
ทุก ค่ะถ้าไม่เดือดซะก่อน
จริงค่ะยกเว้น final เราเราจะไม่ทำนะคะ
อ่ะค่ะครัวจีน
ต่อไปนะคะเราก็จะเอามาเป็นอันนี้เป็นเราจะทำทำเป็นชิ้นนะคะก่อนอื่นเราต้องใส่แป้งนวลไปก่อนเนาะ
<laughs> ตาย รายการทำอาหารสุด
แป้งนวลคือตัวที่จะทำให้แบบแป้งเวลาเราจะคลึงแป้งลงไปข้างข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ทำให้แป้งเนี่ยมันติดกับตัวเขียงเนาะ
ๆอืม
โอเคแล้วเราก็ ตักแป้งขึ้นมานิดนึงประมาณนี้
มีคือทุกอย่าง
ไปเนื่องจากเราไม่มีเนื่องจากเราไม่มีไม้พายเราก็จะ
ไม้พาย
adapt ด้วยการเอามีดมาใช้นะจ๊ะ
เฮ้ย
อ่านิดนึงประมาณนี้
มีคือทุกอย่าง เชียร์เชียร์
ความจริงแล้วเนี่ยเราจะใช้เราจะใช้ลูกกลิ้งเนาะคลึงไปแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราไม่มีเนาะเราก็ใช้เมียนนวลนะคะ แบบนี้แล้วเราก็ตัดเป็นชิ้น
เฮ้ย
ปึ๊บ ไปเราก็จะ adapt ด้วยการเอามีดมาใช้นะจ๊ะ
เฮ้ย
อ่านิดนึง ปึ๊บประมาณนี้
มีคือทุกอย่างมีคือทุกอย่าง
ประมาณนี้
เฮ้ย นางปั้นตั้งนานนะคะทุกคน
จริงค่ะเราเสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่งนะคะกับความง่วงนะคะเราเสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่งนะคะกับความง่วงนะคะ
เราใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
อืม สามขั้นนะคะตรงนี้